กสม.เสนอสามข้อทบทวนโครงการเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาด ยี่สิบ เมกะวัตต์ในพื้นที่ตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกครับ คุณชยามนไกยูนวงศ์กรรมการสิทธิมนุษยชนบอกว่า หนึ่ง กสม.เสนอให้กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมทบทวนสถานที่ตั้งโครงการใหม่อีกครั้ง สอง ให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทบทวนโครงการที่มีผลกระทบรุนแรงอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน และ สาม ให้สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติจัดเก็บกากกัมมันตภาพรังสีสองแห่งได้แก่พื้นที่คลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีและพื้นที่องครักษ์จังหวัดนครนายกให้มีการตรวจสอบการปนเปื้อนเป็นประจำทุกเดือนและรายงานให้ประชาชนในพื้นที่ทราบเป็นระยะระยะด้วยนะครับ